เกมนี้เล่นไงวะไม่ได้เล่นนะ
ไม่เล่นนานยังไงวะ
Heroes attack!
Hero Attack เมื่อมีด่านใหม่อ่ะ กูเจอกับตัวอะไรวะเนี่ย
พิกซี่ไง
กัปตันมาเวลไอสัตว์
กัปตันมาเวลไม่กลัวหน่อย
กลัวอะไร
กลัวกัปตันมาเวล
อืมตลก
<laughs> ทำไมข้างล่าง support สองตัวมันคิดอะไรอยู่วะฮะ
<laughs> ฝั่งใคร
ฝั่งมันดิดูดิ ไอหัวไอหัวเขียวกับหัวชมพูอยู่ด้วยกันเนี่ย
ช่วยกันปาไป
ข้างล่างข้างล่างควรจะเป็นเลนที่ได้ first kill ก่อน
ก็เข้าไปเอาดิ
กำลังคิดอยู่ คนอย่างกูนะจะไม่ได้ป้อมเหรอคนอย่างกูมันต้องได้ป้อมอยู่แล้ว
เบิร์ดไอหาย ไอแองเจิล
ได้ป้อมเลยเหรอ
มันฮิวได้ป่าวะไอ้พิกซี่ เอาเฮ้ยนี่ไงแบ็คแพนเถอมาไม่บอกกล่าวกันเลย
ไปมาเทอร์ใคร
มันเป็นเธอเข่า
แล้วมันเพิ่มมัน ทำน้อยทำน้อย
เขาสู้กันไม่ไม่เนี่ยบอกแล้วมันต้องเป็น
เรียบร้อย
เลนที่ first kill ไหมล่ะ
แต่มันไม่ควรจะเป็นเราไงเพราะมันเพราะว่ามันเป็น support สองตัว
ก็ใช่ดิแถมเรามีตั้งสามตัว
เว้ยเอ้ยเล่นไม่เป็นก็อยากจะเล่น
แต่กูไม่ไปช่วยมันนะเมื่อกี้กูไม่ว่าง อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอย่าอย่าอย่าห้าวอย่าห้าว
เฮ้ยจะตายอยู่แล้วอ่ะไอสัตว์กัปตันมาหอ
มาแวว
นี่นี่นี่หำน้อยหำน้อยไอสัตว์หำ กลางมาสอง
ทำน้อยร้อยลีลาชื่อเต็ม
เฮ้ย ของเมื่อวานยังไม่ได้ดูเลย
หำน้อยหายหำน้อยน่าจะขึ้นไปหาเน็ตหำน้อยอาจจะขึ้นไปหาเน็ต
ไม่ดูเลยนะแรปเปอร์
อืม
มาแล้วเพนเทอร์เพนเทอร์มาแล้วเพนเทอร์มา
แพนเทอร์เขาหรือแพนเทอร์เรา
เราไม่มีเพนเทอร์เปล่า
เรามีแพนเทอร์อยู่เลนล่าง
แอนเทอร์มันขึ้นไปหา
เทอร์เราแม่ง skin เฟี้ยวเลยนะ
เออ skin ร้อยล้านอะไรสักอย่างอะไรนะกี่ปีนะ
ร้อยล้านคืออะไรวะ
Enemy hero missing.
ให้ให้กูได้รัดคลิปมั่งไอเวน
จริงตรงไหนวะ
พิกซี่หาย เฮ้ยมันหลับกูในป้อมมันกล้าขนาดนี้เลยเหรอ
You've been defeated.
เฮ้ยมันหลับกูในป้อม
เหี้ย เป็นฮีทแค่คาป้อมเลยสัตว์
ใครหลับในป้อม
นั่นที่หลับในป้อม
กูไม่ถนัดเลยเว้ย
สายด่วนป่วนฟรีไฟ
เล่นอะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอ
โอ้ข้างล่างแม่งกองเพียบเลย
คุยกับตันเมา
อืมอืม
เฮ้ย
Double K O.
เออ เออไงทำให้มันไอ้นี่หน่อย
อยากจะลาดมั่ง
Victory streak.
แบ็คแพนเตอร์หายแบ็คแพนเตอร์หาย เดี๋ยวนะ
อยู่ข้างล่าง
ลงไปช่วยคุยแบ็คแพนเตอร์ก่อน
Retreat.
อันนี้คือท่าอะไรท่าท่าฝั่งเราเหรอ
ถ้าปูนิปิ
ไม่แน่ใจ
Retreat.
Retreat retreat attack
เอ็งเจิลหายไปไหนวะ
อืมไม่รู้เลย
Attack!
มาแล้วมาแล้วไอ้หำน้อย
Black Panther.
น้อยอะไร
ทำน้อยได้ไหม ได้ดิต้องได้แหละ นี่สามลุมหนึ่งมันต้องตายอยู่แล้วแหละทำน้อย ไป
เอาไปละ
เฮ้ย
ตายแล้ว
มัน last shot กูหรือ
Rampage!
เข้ากลาง
ว่ากูลาดไม่ทันปะวะ นี่มีคนอยู่ในป่าเนี่ย <laughs> แองเจิล แองเจิลตีป่าอยู่
เข้ากลางแล้วเอ็งเจิลไม่สายฟ้าเลย
เดี๋ยวไม่ต้องเข้าไปฆ่าแน่นอน
An enemy turret has been destroyed.
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงหนีเก่งจังวะไอ้เย็ด แม่
Hold on, I'll support you. Attack!
ตายได้ไอ้สัตว์
เอ็งเจิลหนีไปทาง เล็กอ่ะ
An enemy hero has been defeated.
อ่ะฮะ
ไอแองเจิลมันเลือดน้อยตายแล้ว
ทำไมตัวมึงไปอยู่นั้นวะน่ะ
กูไล่คิวเขาเดี๋ยวก่อนนะ
Amazing! Double K O.
เอาไหมหำน้อยได้ข่าวว่าหิวอยู่นะ
แหลกเล็กน้อยถึงปานกลาง
Incredible!
เฮ้ยโดนโดน ไปจัดไปเอาให้แตก
โอ้ ย
กูหนีบอะไรนะ
อีบิ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
An enemy turret has been destroyed.
เลือดมึงก็แค่นั้นมึงกล้าจริงๆแล้ว
ได้ดิมึงมีตัวแทงอยู่กลัวเหี้ยอะไรวะ
แทงอะไรกูก็ไม่ได้แทงขนาดนั้น
กลางไหมกลางไหม
โอ้ถ้ามึงยังไม่แทงก็ไม่มีใครแทงแล้วล่ะจริงๆกลางดีกว่า
Attention!
กลับไปเติมเลือดก่อนเดี๋ยวตามไป
มึงกลับมาเติมเลือดเขาก็สู้เสร็จแล้วไม่ใช่เรื่อง
ใจเย็นนี่
ไม่เป็นไรถอยถอย
เลือดแค่นี้ก็ตาย
รอโชว์ออกคำสั่งเลยครับ
เฮ้ย มันสามารถตามทันเหรอวะ นี่แหละตามไม่ทันก็จะเข้าแล้วกันนะบอกให้
ทำไมชอบไดป้อม
ชอบชอบเป็นชีวิตจิตใจของนักสู้
เว้ย
ถือว่าเป็นการแบบ
ปิงแม่ง
ยังไงดี
โจ๊กหน่อยหนึ่งแล้วกัน
ยังไงดี
เฮ้ย
สามสิบห้าวิถึงจะมีพุ่งอ่ะ อย่าอยู่ด้วยกันไอ้แน็กเอ้า cancel เหรอ
ไหนอะ เออ
cancel skill เหรอ
เข้าไปก็ตายดิเหี้ย
เอาป้อมล่างจะแตกอยู่แล้วเจ้
เฮ้ยไม่ไม่ฮิตหลงไม่ฮิตหลง
อ่าเข้าไปแล้วครับผมยังไงครับขุนค้อนขุนค้อนของเรา เอาอีกทีหนึ่ง
โอ้ยตายแล้วกัปตันมา เวลตาย
Let me เออ Let me cute หึ
เออไงล่ะเป็นไงล่ะ
An enemy turret has been destroyed. Tragedy.
หึใครโดนป้อมยิงตาย
An enemy turret has been
มี
พิกซี่ฝั่งเรา
destroyed.
ใครอะ
แทงป้อมจนตัวตายเลยเลย
แล้วก่อนแล้วก่อน ไปดันบนเนี่ย
ทำ quest หน่อยทำ quest หน่อย
Attack Surtur!
อีกแล้วเหรอ
<laughs> มันให้ทำทุกวันมันให้ตีวันละสองตัวเลยนะเว้ย
เคยเน่าว่าเคยเน่าเพราะว่าเซอร์เทอร์ไปหลายรอบ
<laughs> อาจจะมีวันที่เป็นของเราแหละ
ได้เหรอ มันไปไหนกันหมดเนี่ย
ไว้มาเวลกับแองเจิลจะฆ่าเราหรือเปล่ายังไง
ได้อยู่ทันอยู่
ได้อยู่
An enemy turret has been destroyed.
เอาไหมเน็กเอาไหม
เอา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 
ใครเอาวะ ข้างหลังมาไอ้แน็ก
Victory streak.
ได้ตัวเดียวอ่ะ
Help me Help me
ไอ้เหี้ยไม่ตายเหรอวะ
ตายตัวเดียวตายตัวหนึ่ง ถอยดีกว่า
เฮ้ แฮกแฮกเซอร์เธอ
ใจเย็นโดนสองคน
มันแท็กนี่ดีกว่า
วาร์ปวะ
Attention!
เลือดมันก็ไม่เต็มนี่ ถ้ากูเข้านี่จะโกรธไหมวะ
อะไรแป๊บเดียว โกรธหรอก เข้าใครอ่ะ
สามตัวอยู่ตรงนี้ อ้าวมันมันเปิดกูก่อนแล้วก็มาดิครับมัน
Hold on, I'll support you.
เปิดก่อนก็มาเลย
ก็มาดิครับก็โดนก็ ปึ้มสิครับ
ไปไหนล่ะ
Rampage!
เฮ้ย double tap เลยเหรอ
ครับ
แล้วแต่คือใคร
ไอ้นั่นเขาเนียนเดินบนอยู่
ไปแพนเตอร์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 หลง
กันเทอร์ทำเหี้ยอะไร <laughs>
แพนเตอร์ไหม กลับไปเอาแพน
ทันอยู่ไอ้นั่นไม่เอาละน่าจะได้อยู่มั้ง เยอะเยอะเยอะ
เอา
โอ้ยเสียตีฟรีเลยสัตว์
ยังไงล่ะ
ขนมเลยนะขนมเลยนะ
สมกรุบ
รอรอคลิปรอคลิปดันป้อมขวาไปดันป้อม
เออ ไปล่างก่อนนะ แท็กซี่อยู่คนเดียวเหงาเหงา
มีแองเจิลด้วย
เจ้ามันตามมาไหม
ตามหรอกตาม
บริการอะ ทะลุทะลวงเลยปะล่ะ
บริการหน้าหัก
เข้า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 
ไม่ดูว่าบริการหน้า
บริการหน้าไม่ได้ดู
ไอ้เหี้ยนั่นเอาเซอร์เทอร์คนเดียวเลยนะน่ะ
An ally hero has been defeated.
ไม่ชวนเพื่อนไปทำ
ถ้า
quest เล ย
An enemy turret has been destroyed.
ถ้ามึงไม่ ได้ตีก็ถือว่าไม่นับเหรอ
ไม่นับเลย ต้องมีส่วนร่วมมันเขียนว่าติมีส่วนร่วมในการสู้
ทันแล้วไม่ทันแล้วออกไหมออกไหม
ออกไหมอ่ะมันอยู่กี่คนสองคน มันอยู่กลางสองคน ตรงนี้สองคน หายไปไหนตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งตาย เอากลางเดี๋ยวไป เห็นไหมเห็นในผมดำๆตรงใน map ไหม ล้าไปหนึ่งที เฮ้ย
เรียกร้านของจริง
แล้วผมดำๆใน map ยอมแพ้เถอะกูบอกเลย
อืม เริ่มเกมใหม่ เป็นกูกดคอนซีนแล้วนะ
กัปตัน มาเวลไม่ออกมา
An enemy turret has been destroyed.
แล้วอะ
กันมาแวว
เอาไอสัตว์เอ้ย
ไม่มีใครช่วยกูสู้กับตันมาแววเลย
พิกซี่กูว้าไปไหนนะ
นี่อะไรเนี่ยแท็กซี่นี่อะไร
ไม่ได้นะกลับดีกว่าพี่ก๊อฟ
An allied hero has been defeated.
ไม่ถนัดเลยว่ะเล่นใน iPad
An enemy hero has been defeated.
ไม่ถนัดบอกเลย
An enemy turret has been destroyed. Legendary!
เละเละอื้อหือนัวกันบอกเละ บอกเละเละเละ
Double K O.
ป้อม
Triple K O.
เลนล่างเลนล่าง
Legendary! Ace! An enemy turret has been destroyed.
ไปด้วย ขอมีส่วนร่วมด้วย
Legendary!
ขอมีส่วนร่วมในการฆ่ามาเวลนิดนึงฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ทำมาทำอะไรฮะ เมื่อกี้ทำอะไรฮะ
Amazing!
ค่อยๆ ให้มันตายอย่างช้าๆให้มันจบอย่างช้าๆฮะ
ดีเจ นวด
มันทิศมันทิศเหรอฮะ มันทิศเหรอมันทิศเหรอ
กัดฟันหนักพ่อเหรอ
อืมเรียบร้อย โดนบ้านยิงตาย
You've been defeated.
โดนบ้านยิงตาย
ไปไหนเรามึงเนี่ยเอา
โดนอะไรนะ
โดนบ้านยิง
แบ็คเพนเทอร์ได้ เอ็ม วี พี
พูดพูดได้คำเดียวเลยครับเอาซับมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
<laughs> อยากลองไงอยากลอง ไอ้เหี้ยเกรดอย่างอ่อนนะฝั่งนู้นดูแต่ละตัวเลย กดไลค์ให้เขาหน่อย กำลังใจ